ที ที บี สวัสดีค่ะ มีอะไรให้เราช่วยดูแลคะ
เออวันเนี้ยค่ะอยากมาทำอันเนี้ยค่ะสินเชื่อสินเชื่อรถอะค่ะ
อ๋อ
ที่นี่มีใช่ไหมคะ
มีค่ะ ตอนนี้เอ่อลูกค้าเป็นลูกค้าเก่าหรือ
ใช่ค่ะตอนเนี้ยผ่อนรถกับของที่นี่อยู่อะค่ะ
อืมอ่าเดี๋ยวจะแนะนำให้นะคะว่ามีตัวไหนบ้าง แต่ขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ
ได้ตอนจาก
ดิฉันชื่อกชพรรณ ห่มศรีค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลสาขา
ค่ะ
อ่ามีบัตรนายหน้าเลขนี้นะคะ แล้วก็ก่อนที่จะแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะเดี๋ยวขอ เอ่อแจ้งตารางรายละเอียดกับสิทธิเอ่อขั้นพื้นฐานผู้บริโภคนะคะก็คือหนึ่งสิทธิที่จะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องค่ะสิทธิที่สองคือสิทธิที่เลือกซื้อผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงินได้อย่างอิสระ
ค่ะ
สิทธิที่สามสิทธิที่ลูกค้าจะร้องเรียนเพื่อความเป็นธรรม แล้วก็สิทธิที่สี่ค่ะสิทธิที่จะได้รับการพิจารณาค่าชดเชยหากเกิดความเสียหายนะคะ
อันนี้เอากลับบ้านได้นะคะ
อันนี้กลับไปกลับอ่านได้ค่ะ เอ่อ ตอนนี้ลูกค้าเอ่อผ่อนกับทางเรา
ค่ะเหลืออยู่ประมาณห้างวดอะค่ะ
เอ่อวันนี้ได้เอาพวกสำเนาอะไรมาไหมคะเดี๋ยวขอดูรายละเอียดให้เบื้องต้น
อ่ะมีค่ะอันเนี้ยค่ะ อันเนี้ยเป็นสำเนารถนะคะ
อืม เดี๋ยวขอสอบถามเบื้องต้นก่อนนะคะเอ่อตอนนี้ค่ะลูกค้า ผ่อนหกเดือนย้อนหลังตรงไหมคะ
อ๋อค่ะผ่อนไม่เคยเลทค่ะผ่อนตรงค่ะจ่ายก่อนด้วยค่ะทุกเดือน
อืม ค่ะ แล้วอย่างเอ่อตอนนี้อาชีพล่ะคะอาชีพเดิม
อ๋อยังประกอบอาชีพเดิมค่ะเป็นพนักงานบริษัทเหมือนเดิมค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวอ้างอิงข้อมูลเก่าเลยแล้วกันแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยว
อันนี้ของเรามันมีอะไรบ้างอะคะสินเชื่อเกี่ยวกับรถอะค่ะ
อันเนี้ยอันเนี้ยพอดีว่าลูกค้าเป็นลูกค้าเก่าอะค่ะก็จะเป็นตัวสินเชื่อแลกเงินก็คือ สามารถทำต่อจากสัญญาเก่าได้เลยค่ะอ่า
อื ม
แต่ว่าจริงๆของเราอะค่ะจะมีอยู่สองตัวก็คือเป็นเอ่อ เอ่อลดต้นลดดอกกับตัว flat rate อะค่ะอัตราดอกเบี้ยคงที่แต่พอดีว่าลูกค้าเป็นลูกค้าเก่าเราก็จะนำเสนอตัวนี้ให้นะคะ
อืม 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 อ๋อที่เขาเรียก CYB อะนะคะ
เป็นตัว CYC ค่ะถ้าถ้าถ้าเป็น
อ๋อ
CYB มันจะเป็นเหมือนเอ่อลดต้นลดดอก
อ๋ออันนี้ทำไม่ได้ใช่ไหม
อ่า อ๋อก็ทำได้ค่ะแต่ว่ามัน มันไม่มันไม่เหมาะกับลูกค้าอะไรเงี้ยเพราะว่าลูกค้าเป็นมนุษย์เงินเดือนใช่ไหมคะถ้าอ้างอิงจากรายได้เก่านะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวอธิบายรายละเอียดให้ฟังก่อนละกันนะคะว่า ว่ามีอะไรบ้าง เอ่อ วงเงินในการกู้ยืมอะค่ะก็คือสูงสุดอัต ต่อหลักประกันนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเป็นไปตามเงื่อนไขของธนาคาร
อืม ค่ะ
แล้วก็ระยะการกู้วงเงินเอ่อระยะการกู้จำนวนงวดอะค่ะสูงสุดถึงแปดสิบสี่งวดเลยนะคะสำหรับลูกค้าเก่าเรา
อืมค่ะ
แล้วก็ประเภทการผ่อนนะคะที่บอกว่าถ้าสมมุติว่า ลูกค้าเลือกแบบเฉลี่ยต่อเดือนเท่ากันนะคะ
อืมค่ะ
ต้องผ่อนทุกๆเดือนเท่ากัน
อืม
อ่าอย่างที่บอกอะค่ะคือทางเราอะจะมีอยู่สองตัวเลือกก็คือเอ่อดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก
อืม
แล้วก็เป็นดอกเบี้ยแบบเฉลี่ยต่องวดอะค่ะ
อืมค่ะ
อืม แล้วก็อันเนี้ยค่ะ ที่จะแนะนำให้ลูกค้าก็คือเป็นดอกเบี้ย ดอกเบี้ยเฉลี่ยต่อเดือน
เท่าเท่ากันทุกเดือนค่ะ
เท่าๆกันนะคะโอเค ตรงเนี้ยค่ะก็คือ ยอดการขอสินเชื่อค่ะคูณระยะปีแล้วก็ คูณอัตราดอกเบี้ยค่ะคงที่อะค่ะสามเปอร์เซ็นต์ต่อปี
อืมค่ะ
แล้วก็อันเนี้ยค่ะ เดี๋ยวขอแจ้งก่อนนะคะหากผิดนัดชำระค่างวดอะค่ะจะถูกคิดดอกเบี้ยและเอ่อเบี้ยปรับล่าช้านะคะ
ค่ะ อ๋อเยี่ยมเลยเกินไป
ใช่ค่ะ แต่ว่าเอ่อมีการบวกดอกเบี้ยสามเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ไม่เกินสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีของจำนวนค่างวดที่ผิดนัดค่ะ
อืม อืมค่ะ
กรณีลูกค้าผิดนัดค่างวดอะค่ะอาจจะมีเอ่อการค่าติดติดตามทวงถามหนี้นะคะ
อืม
กรณีผิดนัดเกินสามงวดลูกค้าอาจถูกบอกเลิกสัญญาค่าเช่าเอ่อสัญญาเลิกเช่าอะค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็ต้องนำรถส่งคืนให้กับทางธนาคารอาจจะมีค่าติดตามทวงถามหนี้และอาจถูกดำเนินการ
อืมอืมค่ะ
ฟ้องร้องเพื่อเป็นคดีนะคะกรณีการขายทอดตลาดและลูกค้าต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายส่วนที่มีการขายทอดตลาดออกไปอะค่ะ
อืมค่ะ
เอ่อส่วนการถ้าสมมติว่าลูกค้าทำไปแล้วอะนะคะก็คือถ้าลูกค้าปิดบัญชีก่อนกำหนดอะค่ะ
อืม
ลูกค้าจะได้รับส่วนลด ไม่น้อยกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะของดอกเบี้ยที่ยังไม่ได้อ่า
อืมค่ะ
ถึงกำหนดในการชำระค่ะแต่ว่าโดยคิดแบบลดต้นลดดอกนะคะ
อืม
อ่า แล้วก็ เดี๋ยว อันนี้ ตอนเนี้ยค่ะเดี๋ยวขอบัตรประชาชนหน่อย
ค่ะ
อ่าตอนเนี้ยค่ะรถลูกค้าผ่อนมาเกินครึ่งแล้วนะคะก็คือ
ใช่ค่ะ ใกล้หมดแล้วค่ะ
ใกล้หมดแล้วตอนเนี้ยค่ะลูกค้าสนใจเป็น กี่งวดดีคะตอนเนี้ยค่ะลูกค้า อ่าเพศประเภทรถของลูกค้านะคะราคากลางอยู่ที่หกแสนหนึ่งหมื่น
ค่ะ อืม
แต่ตอนเนี้ยลูกค้ามียอดติดอยู่กับทางเราอะค่ะอยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะคะ
อืม
พอเวลาหักกบลบหนี้แล้วอะค่ะลูกค้าจะมีเงินส่วนต่างกลับไปเอ่อใช้ในแบบชีวิตส่วนตัวค่ะ
อืม ค่ะ
อยู่ที่สี่แสนกว่า
อ๋อ เอาเอ่อ เท่าไหร่ก็ได้ค่ะให้มันขอให้ผ่อนน้อยกว่าเดิมได้ไหมคะ
ผ่อนน้อยกว่าเดิมใช่ไหมคะ
ใช่
ตรงเนี้ยค่ะอัตราดอกเบี้ยเอ่อณวันณวันเนี้ยกับอายุรถของลูกค้าค่ะอยู่ที่ สี่จุดหก นะคะอ่า
อืมค่ะ
ต้องผ่อนทั้งหมด แปดสิบสี่ งวดค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
อ่าต่องวดจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด อันนี้จะค่างวดน้อยกว่าเดิมนะคะคือตามเงื่อนไข
อืม อ๋อได้ค่ะ ค่ะดีเลยค่ะ
ค่ะอันเนี้ยเดี๋ยวแจ้งก่อนนะคะว่าลูกค้าไม่ต้องยื่นเอกสารรายได้ใหม่เลยเพราะว่าตามประวัติลูกค้าค่ะหกเดือนย้อนหลังลูกค้าส่งตรง
อืม อืมค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็อาชีพเดิม
ค่ะ
อ้างอิงข้อมูลเก่าหมดเลยก็คือ
อ๋อดีเลยค่ะ
ลูกค้าก็จะใช้แค่บัตรประชาชนกับทะเบียนบ้านอย่างเดียวค่ะแล้วก็เซ็นเอกสารใหม่หนึ่งชุดนะคะ
ค่ะ ได้
ก็คือลูกค้าโอเคกับตัวแปดสิบสี่งวดนะคะ
ได้ค่ะใช่ค่ะตัวนี้เลยค่ะ
ผ่อนสบายๆแต่ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่ายังไงมันก็จะมีส่วนลดให้เวลาถ้ามีการปิดก่อนกำหนดอะค่ะ
อืม อืม
แล้วก็จะมีส่วนของที่ลูกค้าจะต้องทำเกี่ยวกับการขอสินเชื่ออันเนี้ยนะคะก็คือ
อืมค่ะ
อย่างตัวประกันภัยรถยนต์ภาคบังคับอะค่ะพรบเนี่ยค่ะก็คือลูกค้าต้องมีอยู่แล้วนะคะก็
อืม ค่ะมีค่ะ
อ่ะอันเนี้ยค่ะมันเป็นอ่าเพื่อความคุ้มครองและให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ขับขี่ผู้โดยสารที่อยู่ภายในหรือภายนอกที่ประสบอุบัติเหตุจากรถคันนี้นะคะ
อืม
ส่วนประกันภัยภาคสมัครใจอะค่ะ อันเนี้ย ต้องทำค่ะเพราะว่าเป็นการขอสินเชื่อ
อืม อื
อ่าแต่ว่าถ้าสมมุติว่าลูกค้าค่ะมีของเดิมอยู่แล้ว
มค่ะ อืม
แล้วเหลือเหลือมากกว่าหกเดือนแล้วทุนนะคะ ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของราคากลางอย่างที่แจ้งหก
อืม
เอ่อราคากลางตอนนี้มันหก
ได้
หกแสนหนึ่งหมื่นนะคะ
หกแสนหนึ่งหมื่นค่ะ
ต้องได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือสามารถใช้ของเก่าได้แต่ถ้าสมมติว่าลูกค้ามีไม่ถึงหรืออะไรเงี้ยค่ะก็คือสามารถทำกับทางเราได้เลยแล้วก็เขาก็จะหักจากยอดจ่ายไปโดยอัตโนมัติค่ะลูกค้าไม่ต้องรับภาระ
อืม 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 ได้ค่ะ อืม
ค่ะ ส่วน มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งค่ะอยากแนะนำเหมือนกันก็คือเป็นประกันภัยคุ้มครองวงเงินสินเชื่อนะคะ
อืมค่ะ
ตรงเนี้ยอ่าลูกค้าจะทำหรือไม่ทำก็ได้ค่ะไม่มีผลกับการทำเอ่อขอสินเชื่อครั้งนี้นะคะแต่อยากจะแนะนำว่าควรจะทำเพื่อผลประโยชน์เวลาเกิดความสูญเสีย
อื มค่ะ อืมค่ะ
เพราะว่าถ้าลูกค้าทำอะค่ะตัวเนี้ยก็คือถ้าลูกค้าเกิดเหตุไม่คาดคิดอะค่ะ
อืม
คนข้างหลังไม่ต้องรับภาระอ่าทางเราก็จะเป็นคนปิดอ่าสัญญาอันนี้ให้โดยอัตโนมัติเลยนะคะตามวงเงินของที่เหลือ
อืม อืม ค่ะ อืม
เอ่อแล้วก็ ความรับผิดชอบของลูกค้าค่ะเมื่อมีการค้างค่างวดนะคะอย่างที่แจ้งทีแรกแหละค่ะเอ่อติดต่อ กันสามงวดทางธนาคารจะมีหนังสือบอกกล่าวถึงสามสิบวันนะคะมีการถูกบอกเลิกสัญญาผู้เช่าซื้อจะมีเอ่อหน้าที่ในการรับผิดชอบนำเงินเอ่อนำรถอะค่ะกลับมาคืนธนาคารนะคะและทางธนาคารนะคะจะเป็นการออกขายทอดตลาด
อืม อืม
อ่าลูกค้ามีการมีภาระหนี้อะค่ะที่เกี่ยวกับพวกค่าทวงถามค่าใช้จ่ายค่าธรรมเนียมอย่างเงี้ยในการขายทอดตลาดหรือภาระหนี้คงค้างอะค่ะ
อืม
ลูกค้าจะต้องมี ต้องรับผิดชอบส่วนตรงนี้ด้วยอะค่ะ
อืม
อืม แต่ว่าก่อนก่อนทางเราอะค่ะจะนำรถไปขายทอดตลาดเนี่ยค่ะก็คือเราจะมีเอ่อสิทธิ์ ให้ลูกค้ามีการขอคืนได้นะคะแต่ก็คือลูกค้าต้องมาเคลียร์หนี้
อืมค่ะ
อืม แล้วก็มีอีกอย่างค่ะถ้าสมมุติว่าลูกค้าค่ะมีการนำรถไปใช้ในต่างประเทศนะคะตรงเนี้ยไม่สามารถนำไปนำไปได้นะคะ
อ๋อไม่ได้นะคะ
แต่ว่าเว้นแต่ก็คือกรณีพิเศษสำหรับผู้เช่าซื้อก็คือต้องทำเรื่องอะค่ะขึ้นไปที่สำนักงานใหญ่
อืม อืม
เพื่อให้ทำการอนุมัติแล้วเขาจะมีหนังสืออะค่ะ หนึ่งชุดเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยนำชุดเนี้ยไปที่ขนส่งแล้วก็เพื่อไปขออนุญาตจากทางขนส่งอะค่ะอีกหนึ่งอีกหนึ่งที่
อืม อืม อืม
แล้วก็ลูกค้าต้องมีการทำประกันภัยเพิ่มเติมอะค่ะเกี่ยวกับการคุ้มครองรถนอกราชอาณาจักรนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็เอ่อวิธีการนำรถ ที่ผ่อนอยู่อะค่ะแล้วนำไปขาย จะขายอะค่ะถ้าสมมติลูกค้ายังผ่อนหมดแล้วต้องการขายหรือเปลี่ยนสัญญาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
หากยังผ่อนไม่ครบอะค่ะห้ามนำไปขายโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
อ๋อค่ะ
เพราะว่าเนื่องจากว่าสิทธิ์ของการครอบครองรถครั้งอันเนี้ยค่ะจะเป็นของธนาคารอยู่
อืม อืม
มิฉะนั้นนะคะผู้เช่าซื้อหรือผู้รับซื้ออะจะถูกดำเนินคดีนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าลูกค้าต้องการเปลี่ยนหรือขายอะค่ะสามารถมาที่เราได้ค่ะเราจะมีแนะนำให้ว่าต้องทำยังไงเพิ่มเติมนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนเอ่อข้อควรระวังอะค่ะก็คือ
ค่ะ
ข้อควรระวัง
อันนี้เอาไปใช้ต่างประเทศไม่ได้ใช่ไหมคะ ไม่ได้
เอ่ออันนี้แล้วแต่กรณีค่ะเราไม่สามารถบอกได้แต่ลูกค้าค่ะก็สามารถนำเอ่อเอกสารชุดเนี้ยค่ะทำเรื่องขึ้นไปขออนุมัติได้แต่ว่าจะได้หรือไม่ได้ต้อง
อืม อืม อืมอืมก็คือ
ต้องรอทางผู้ใหญ่เขาอีกทีหนึ่งอะค่ะ
แล้วก็ยังขายขายยังผ่อนอยู่ยังขายไม่ได้ใช่ไหมคะ
ยังขายไม่ได้ค่ะแต่ถ้าสมมติต้องการขายต่ออย่างเงี้ยค่ะลูกค้าต้องกลับมาที่ทางเราอะเดี๋ยวเราดำเนินการให้ค่ะ
อืม
อันเนี้ยค่ะก็คือถ้าสมมุติว่าลูกค้ามีข้อสงสัยหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถเข้าไปที่ ที ที บี แบงก์ ดอท คอม ได้ค่ะเพื่อสอบถามรายละเอียดหรือหรือมีข้อร้องเรียนนะคะลูกค้าสามารถมาได้เอ่อธนาคารได้ทุกเอ่อ
อืม
ที ทีบี
อ่ะค่ะ
ได้ทุกสาขานะคะหรือโทรเข้า call center หนึ่งสี่สองแปดค่ะ
ได้
แล้วก็ ตัวเนี้ยค่ะเป็นตัวเอ่อเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าค่ะมันจะเป็นตัวพรบ เอ่อเป็นตัว พรบคุ้มครองข้อมูลบุคคลนะคะ
อืมค่ะ
ปีสองห้าหกสองค่ะเพื่อความปลอดภัยและป้องกันการรั่วไหลของลูกค้าเองอะค่ะ
อืมค่ะ
อันนี้ลูกค้าจะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้นะคะอันนี้ไม่มีผลในการทำ
ได้ ได้
สินเชื่อครั้งนี้ค่ะแต่ถ้าลูกค้ามีการยินยอมอะค่ะทางเราและบริษัทคู่ค้าจะมีการโทรไปนำเสนอผลิตภัณฑ์ต่างๆอันนี้ถ้าลูกค้ายินยอมหรือไม่ยอมเซ็นด้วยนะคะ
อ๋อ อืมได้ ได้ยินยอมค่ะยินยอม
ค่ะ
ติ๊กตรงนี้เลยนะคะ
ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ตรงนี้เป็นเอ่อ checklist อะค่ะ ว่าเอ่อทาง
อืม
เจ้าหน้าที่สาขามีการแนะนำหรือว่าขาดตกบกพร่องอะไรลูกค้าลองติ๊กได้เลยนะคะว่าขาดอันไหนจะได้แนะนำเพิ่มค่ะ
อืมค่ะนี่เป็น checklist ครบถ้วนนะคะ
ถ้าครบถ้วนรบกวนเซ็นด้วยค่ะ
เซ็นชื่อตรงนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ
อันนี้ลูกค้าก็คือจะยื่นสินเชื่อเลยหรือเปล่าคะ
ยื่นเลยค่ะ
ยื่นเลยเนาะอันนี้เดี๋ยวใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก่อนนะคะเพื่อในการเช็คข้อมูลเบื้องต้นก่อน
ได้ ได้ค่ะ
โอเค
อันนี้อันนี้เดี๋ยวกลับบ้านก่อนใช่ไหมคะเดี๋ยวพนักงานโทรแจ้งใช่ไหมคะว่าเรื่องไปถึงไหน
ใช่ค่ะ เดี๋ยวขอเช็คข้อมูลก็คือตอนนี้ค่ะลูกค้าโอเคผ่อนเอ่อสามารถทำได้นะคะด้วยประวัติของลูกค้าดี
ค่ะ ได้
แต่ว่าเดี๋ยวทางเราอะค่ะจะติดต่อไปอีกครั้ง
ได้ค่ะ
วันนี้ลูกค้ายังไม่ได้เอารถมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวไว้เราโทรนัดกันอีกทีแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ
อ่ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณที่เลือกใช้ ที ซี บี ธนชาติสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ